สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับหนูอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องสวัสดีไทยแลนด์วันนี้หนูได้เมนูตำถั่วนะคะใส่ปลาร้าลาวๆโรยจิ้งหรีดดำทอดมานิดนึงนะคะเม็ดกระถินแก่ๆเก่าๆ <laughs> ดีไม่เน่าแล้วก็ไข่ต้ม หนึ่งฟองนะคะแล้วก็ ต้มจืดฟักเป็นน้ำซุปเนี่ย นี่ไม่ใช่ฟัก น้ำเต้าขออภัยนะคะ มีจิ้งหรีดเห็นไหมเป็นกล่องเลยทอดไว้แล้วนะ อันนี้ก็คือปลาโก <laughs> กระปุกปลาโกกับ ปลาหมึกแห้งนะคะ ปลาหมึกแห้งอบแต่ยังไม่ได้อบปลาหมึกนะเดี๋ยววันหน้าก่อนอันนี้ก็จะเป็นกระปุก ไก่คั่วกรอบนะคะ แซ่บใส่ใบมะกรูด ทำเองทั้งหมดเลยนะคะ ไก่คั่วใส่ซอสอย่างเดียวนะใส่ใบมะกรูด ทอดก็คือทอดก่อนนะ ทอดก่อนแล้วก็มาคั่วให้เขา ทอดให้เขากรอบแล้วก็มาคั่วใส่ซอสนะ ชาไทย อร่อย หวานมันเข้มข้น ผักก็ดูเอานะ สาเล่ ผักกาดหย่อที่เหลือ ยอดผักบุ้งจีนน้อยๆปลาโกหนึ่งตัว ผักกระถินอ่อนชะอมยอดชะอมเหลือๆมะเขือลื่นกระเจี๊ยบ กินเลยกี่นาทีไปแล้วว้าย1 นาทีแล้ว กว่าจะสาธยายเสร็จ ตำถั่วแซ่บๆตำเองนะคนป่วย <laughs> คนป่วยอะไร กินไม่หยุดไม่หย่อน กินอร่อยอร่อยเหลือเกิน แซ่บ ข้าวสวยหนึ่งกล่องค่ะ แบ่งกินนะมันเยอะ เผ็ด หนูหายแล้วนะคะ แต่ยังไม่เต็มที่นะ ยังไม่ 100% นะ ยังมี เจ็บคออยู่หน่อยๆ แต่ไข้อันนี้คือแบบดีขึ้นเยอะประมาณ 80% นะคะ ตักมาแป๊บเดียวมาตั้งกล้อง จัดฉาก หายร้อนเลยอุ่นๆ หวาน น้ำเต้าหวานมาก จับพาข้าวพาปลามากินด้วยกันนะคะทุกคนทุกท่าน <laughs> วันนี้เอาช้อนอันใหญ่มากิน มันใหญ่เกิน ครับ เผ็ดมาก เป็นไข้อะไร กินข้าวอร่อยมาก ทุกสิ่งทุกอย่างคืออร่อยไปหมดเลย <laughs> ตอนไม่เป็นไข้กินข้าวแค่วันละหนึ่งมื้อก็ยังไม่อร่อยนะคะ มันเหมือนแบบไม่ได้แบบเป็นไข้หวัดโดยตรงนะ เหมือนกับว่า หนูเป็น ต่อมทอนซิลเป็นพิษประมาณนั้นแหละ แล้วพิษมันตีขึ้น มันก็เลยไข้เนี่ย ไข้ก็เลยขึ้นสูงปี๊ด เหมือนจะน็อกไปเลยประมาณนั้น แต่พอกินยาก็ดีขึ้นนะ เดินได้ ถึงว่าแปลกทำไมหนูหิวข้าว กินได้รสชาติปกติเลยนะ ปกติเลย จะมีเพี้ยนก็ประมาณ 70% ได้นะ คือแบบมีรสชาติลิ้นขมๆนะ เวลากินน้ำนั่นนี่นะ กินน้ำเปล่าเนาะ ลิ้นจะน้ำจะมีรสขม ประมาณ ผิดไปเพี้ยนไปลิ้นเพี้ยนไปก็ประมาณ 30% ได้ประมาณนั้นแหละ แต่อร่อยเหมือนเดิม กินข้าวกินทุกอย่างอร่อยเหมือนเดิมนะ ปกติคนเป็นไข้อะ จะกินข้าวไม่ได้เลยเนาะ เพราะว่าลิ้น มันเพี้ยนไปหมด มันขมไปหมด กินอะไรมันก็ขมนะ กินอะไรก็ไม่อร่อยเนาะ แต่หนูก็กินอร่อยมาก แล้วก็หิวทุกเวลาที่รู้สึกตัว นอนตื่นมาเนี่ยเอาละ ท้องร้อง หิว แซ่บค่ะ เบื่อนะ พอเผ็ดมันมาอย่างนั้นน่ะ น่ารำคาญ ไข่ต้มเนี่ย เอามาบำรุงนะ เพราะหนูไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์เนาะ อยู่บ้านก็แบบเนี้ย ทำแต่อาหารอีสาน กินแต่ส้มตำ กินแต่แกงลาวๆ ไม่ค่อยมีเนื้อนะ กับก็มีเนี่ยแหละ จิ้งหรีด มีปลาทอด มีไก่คั่ว กินเล่นทั้งนั้นนะ ไม่ได้กินกับข้าวนะ ปลาโกเนี่ย ไม่เค็มจัดนะ เค็มๆนัวๆ อร่อย ทอดแบบกรอบๆ โอ้ยเผ็ด เผ็ดแต่แซ่บ ปลาโกนี่ก็แซ่บอร่อย ใส่มะเขือเขือนะ เขือลูกเล็กๆส้มๆ ป่อมๆ ไม่ใช่มะเขือสีดานะคะ ไม่ใช่มะเขือเทศสีดานะ แซ่บมาก ตอน วันแรก2วันที่เป็นหนักต่อมทอนซิลก็แบบเป็นพิษอย่างหนักเลย อยากกินมะม่วง อยากกินนั่นกินนี่นะ ไปกินสุดท้าย มันเพิ่มขึ้นอีก เพิ่มความทรมานขึ้นอีกนะ แสบปวด เพราะว่าพริกมันเป็นกัดอะเนาะ กินมะม่วงเปรี้ยวกับ จิ้มพริกเกลือ นอนทุรนทุราย หลับไม่ลง มันแสบมันปวดไปหมด ต่อมทอนซิล ดีนะหนูเป็นหนักแค่ข้างเดียว นี่ขนาดข้างเดียวนะ ถ้าเป็นสองข้างหนัก ข้างนี้มันปวดหน่อยๆ ข้างซ้าย เจ็บหน่อยๆ พอเพิ่งเริ่มจะเป็น แทบแย่ โอเค พอ เดี๋ยวกินต่อหลังกล้องนะ กินเหลือหนูก็ เก็บแช่ตู้เย็นไว้กินมื้อหน้า สดชื่น ดื่มหวานๆบ้าง ให้มีน้ำตาลในร่างกายบ้างนะ จากที่ไม่ชอบขนมปัง ไม่ค่อยกินผลไม้ ไม่กินกล้วย หอม ไม่กินกล้วย ไม่ชอบกินกล้วยทุกสิ่งทุกอย่าง ซื้อมาแบบเต็มไปหมด อยากกินไปหมดนะ กิน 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 ขนมปัง กินนม <laughs> กินนั่นกินนี่ แปลกนะป่วย คนป่วยยังไงเราก็อยากจะอาบน้ำนะ อาบน้ำวันกี่รอบก็ไม่รู้ 3 รอบ ประมาณนั้นแหละ อาการแปลกๆนะ เป็นไข้บ้าบออะไร จริงๆนะ โอเคลากันไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพระอวยพรนะคะให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะคะทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกวันทุกคืนทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ รวมถึงเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกด้วยนะคะ ไม่เจ็บไม่จนร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ลากันไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ หนูเผ็ด <laughs>